สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมจะมาสอนการ เอ่อ เล่นเกมใน Google Play นะครับ เกมของ Android เนี่ย บนคอมพิวเตอร์ของเรา อันดับแรกผมจะ ผมจะทิ้ง ทิ้งลิงก์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆโหลดเสร็จแล้วก็รันอะไรเสร็จแล้ว ก็คลิกเข้าโปรแกรมได้เลยครับ โปรแกรมนี้จะอยู่ตรงนี้ครับ ไม่มีอะไรขั้นตอนมากครับ Next ตามธรรมดาเลยครับ รอสักครู่หนึ่ง นี่ มันจะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ผมได้โหลดโปรแกรมไปแล้ว แต่มันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ให้ไปตั้งค่าครับ นี่ตั้งค่าเชนภาษา ก็เลือก กดผิด เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ นี่ครับภาษาไทย แล้วก็อันนี้จะปรับเสียงนะครับ จะปรับเสียงเนี่ยครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไหนฟ้านี่ครับ ระดับเสียง ผมปรับปรับประมาณนี้นะครับ โอเค กลับไป อันเนี้ย อันนี้คือไซส์ว่าเราจะเอ่อเล่นแบบไหน สมมุติอันนี้ B-Talk นะครับ ไม่ได้ปรับเป็นแบบแท็บเล็ต เดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไง คลิกเข้าไปโปรแกรม เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ แบบ มันจะเป็นแบบนี้ครับ แล้วแต่ใครใครจะชอบนะครับ หรือว่าไม่ชอบก็เปลี่ยน เปลี่ยน เมื่อกี้เป็นแท็บเล็ตก็ได้ครับ เมื่อทำ ทำตั้งค่าเสร็จแล้วเราต้อง restart ทีหนึ่งกดที่ตรงนี้ คลิกขวา ก็ restart นะครับ โปรแกรม BlueStacks เนี่ยมันเป็นคล้ายๆกับโปรแกรม Android ครับ จำลอง Android ขึ้นมา ของผมจะใช้เป็นไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นเวอร์ชันเก่าอยู่ แต่มันก็ไม่เด้ง โอเค ใช้งานได้โอเคเลย รอสักครู่ครับ พวกเกมพวกอะไรเนี่ยก็จะ เป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเราปรับเป็นภาษาไทยแล้ว นี่ครับ ใช้งานง่ายครับ ไม่มีอะไรเลย ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ เนี่ยถ้าจะเล่นเกมก็กดเข้าไป แอปเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ที่เราโหลดมา จะอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันมันจะบอกว่าแอปไหนเราโหลดมาบ้าง อันนี้ก็คือคล้ายๆกับ search ครับ พอ search เป็น Cookie Run แล้วกัน Cookie Run นี่ผมมีแล้วเอาที่ผมไม่มี เป็น Survey ครับ อย่างเงี้ย Surf แค่นี้แหละ อ้าวมีไหม นี่ครับ มันก็จะโชว์แอปขึ้นมาตาม Google Play เลยครับ นี่เรากดติดตั้ง แต่วิธีลงทะเบียนตอนแรกๆก็ ต้องใช้ของ Gmail นะครับ ใครที่มีของ Google Play อยู่แล้วก็จะสะดวกหน่อย เหมือนโทรศัพท์เลย ครับ วันนี้ก็มาบอก กันแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ